ป๊าไข่เจียวใส่แหนม ราดข้าวของเสี่ยจงค่ะ ทำเองกินเองนักเลงพอ นี่คือขนมจีน2 โล 50 บาท นี่คือผักนะคะ ที่เราจะกินคู่กับขนมจีน มีกะหล่ำปี ต้นหอมใบนางรัก แล้วก็ถั่วฝักยาวถั่วงอกนะคะเพิ่นว่าช่วงนี้ผักแพงนิดหนึ่งนะคะ อะไรอะไรก็แพงไปหมดแม้กระทั่งน้ำมันก็ยังแพงเนาะทุกอย่างแพงหมดแหละค่ะ นี่ค่ะ
กูจะกินเอง
ไอเสียเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะคะ มีเสียจงแทรกเข้ามานิดนึง
ใส่ทุกอย่างยกเว้น
อันนี้คือน้ำยาป่า น้ำยาป่าปลากระป๋องนะคะ หม้อใหญ่มาก นี่มาทานด้วยกันนะคะ เป็นมื้อเช้าเที่ยงเย็นรวมกันหมดค่ะ อยากกินนะคะ หม้อใหญ่มากดูหม้อนะคะ
หมดหมด
หม้อเบอร์24ใช่ไหมป๊าป๊า โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะถ้วยใครถ้วยมันค่ะ ส่วนเสียล่ะคะ ดูค่ะ แซ่บป๊าป๊า
มันจะหมดแล้ว
นี่ค่ะผัก โอ้แม่เวียแม่เวียอยู่ในสถานะลดหุ่นอยู่ค่ะแม่เวีย
รถโหนเอเรีย
อากาศวันนี้ร้อนมาก มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ